ครับผมกำลังแก้ข่าว แสดงว่า ปลาไม่น่าครับผม นะครับที่รีบๆแล้วไม้ที่ตกอะไร ตอนนี้นั่งแก้ข่าวครับ ไป เปิดก่อน นี่ แน่นอนครับ ร้านอาหารหม้ออำเภอร้านอาหารเมืองอำเภอเมืองอำเภอ แม่น้ำเจ้าพระยา เปิดคอนเสิร์ตแล้วบ่ เด้อเงินเก็บน้ำ ไปนะ
อืม
ดีครับผม
หยุดก่อนบ่
ยังครับดีครับ ยังไม่ได้ อะไรครับผมยังไม่ได้หวัดดีก็เลยครับ ทิ้งมือกี้เป็นโดเลยครับผม ปรากฏครับ เหยื่อสูตรพรานปลาเจ้าพระยาครับผม เดี๋ยวขอเก็บปลากันแป๊บนึงครับ ฮะ สวัสดีครับ พี่นานานักตกปลาทุกท่านครับผม วันนี้พบกันกับช่องพรานปลา เจ้าพระยาครับวันนี้ มาตกปลาแม่น้ำเจ้าพระยาครับ ก่อนที่จะไปตกปลาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับผมก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกดรับชมคลิปใหม่ๆครับผม แล้วก็ วันนี้ มาครั้งแรกในรอบห้าเดือนครับแม่น้ำเจ้าพระยาครับผม เดี๋ยวดูบรรยากาศของครับ บรรยากาศรอบๆ นี่ครับบรรยากาศรอบๆวันนี้มานาคนเดียวครับมากับพันพันตายครับผม เออสวัสดีครับ วันนี้สิเว่าภาษาอีสานด้วยครับเด้อวันนี้ นี่ครับ บรรยากาศครับผม เหยื่อมันนี้ ใส่ เหยื่อสูตรพรานปลาครับผมมันนี้ มีหมูปิ้งน้ำครับ หอยท้าย ผมต้องได้ตั้งกล้องแล้วครับ พอดี ได้ก่อนแล้วครับผมนี่ ปลากดครับ กระมังครับผม ถือว่าโอเคอยู่ครับผมนี่ เดี๋ยวมาตามรุ่นตามเชียร์กันเลยครับผม ว่าสิมีบ่ เอาละครับ
อ่ารุ่นรุ่นปลายัง ใช่
โอ้ยบ่ติดว่ะ
หลุด
บ่ติดบ่ติดบ่ติด รอแป๊บนึง อ่าละก็ ตีไหม โดนเราไปได้มาไม้นี่ครับ ตีว่าไก่แล้วครับเด้อ เมื่อกี้ลุดไปครับผม หารอรุ่นครับว่าจะเป็นอะไรครับ เดี๋ยวเบิ่งบรรยากาศข้างใต้ก่อน ปั้นสันตันปั้นเยอะเลย เยอะละอันอ๋อนะห้อยถ่ายด้วย ทางนี้ก็ตีสองขั้นครับ ขั้นใดล่ะ นี่ครับเหยื่อที่ผมใส่ สูตรหมูทอดวันนี้หมูปิ้งครับวันนี้ ได้ปลากดไปสองตัวเลย หอยถ่ายนมปังครับนี่ พอบอกอย่าอ่าน ตามหาดิเอ็น ปั่นไหม ปั่นเลยตอนนี้แต่มันมันยังอยู่นี่ เดี๋ยวมารอรุ่นตามรุ่นตามเชียร์ได้เลยครับผม นี่ก็จะพักกล้องครับจะมือพักกล้องกดกัน นี่ครับผม มาแล้วครับ
เห็นมันทีเดียวสองตัว
ติดติดทีหนึ่งสองตัวแล้วครับผม
อันไหนวะ
ฮะ
อันไหนอันไหนกิน
เสียงดังปะ
หวานอะไรแหละลุง
ติดไหม เอาแล้วครับ มาแล้ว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  ปลาอะไรครับน่ะ
กำลัง
เอ๊แจ๋วแจ๋ว
เป็นเดียวสองตะกร้อเลยนะ
อืม
ล่อมันจะได้
เอาจนได้เลย เดี๋ยวไปจับจับเบ็ดคู่เลยตั้ง
ว่าก็จะ
ฮะ เอาจับจับเดี๋ยวถ่ายรูปให้ นี่ครับผม ถ่ายดู นี่ครับพานตาลจับแล้วครับ มาทีละสองตัวครับผมนี่ ย้ำเลยครับนี่
กินจนอ้วนตอนนั้นนะ
ใส่งามๆครับนี่กินจนอ้วนเพิ่นว่า สุดยอดเลยครับ
จอบ จอบมันซ้อมเทือซ้อมเทือ
เหยื่อพรานปลา เอาไปได้บาทนี่
ตอนนี้
มามาหาสิจับ <laughs> ลงไปพด
ตอนนั้นมันจะลุกแล้ว
เป่าจนได้เพิ่นว่า เป็นยังไงล่ะ
ตอนนี้ซื้อ
นั่นเห็นบ่
น้องเดี๋ยวก็ดึงหักไปจนได้ หลุดตัวนั้น
อ่า เป่าจนได้เพิ่นวะเป็นได้ล่ะ
ขับซองเลย
ครับพอ ติดทีละซองเลยบัดนี้ เออ
โอ้มีแต่หมูเลยในท้องมันเนี่ย
ก็บอกเลยมันกินหมูมึงอ่ะ โอ้
สามเดือน
แย่งเลยนะ
ปรากฏใส่งามๆเลยครับนี่
ใส่ลูกใส่ลูก
ใส่ลูกมันแม่ไปใส่เบิดวะ แม่หายไปหน่อยวะน่ะ มันกินจนอิ่มเลยวะน่ะกินหมูอ่ะ ตามครับ ตามผ่านไป มันนี่ผลมาเนี่ยมันนี่ เอา ลุยครับลุย เปี้ยง เออเป็นยังไงล่ะ
ไอ้ อันนี้ใช้เองกี่ปอนด์ สี่ปอนด์
สี่สิบ
หรือสิบปอนด์อ่ะ
เวลา ไอ้ติดติดนู่นติดนี่สบาย อืม เจ้าความเร็ว น้ำกระจาย
ปอนด์เลยวะ เฮ้ย ถุง โอ้อันนั้นน่ะเนอะ เอามัน
ตกลงกับปลาแล้วถุงมาเนี่ย
อะไรอยู่ในถุงอ่ะ
อะไรในถุงวะน่ะ ทองคำป่ะ น่าจะเป็นทองคำ
คืออะไรวะ
เอาละครับผม วันนี้ก็ เดี๋ยวสี ได้เก็บเบ็ดแล้วครับพอดีตีไม้ชุดท้ายแล้วครับผม วันนี้ก็ พอได้กินนะครับมาเบิ่งปลาครับวันนี้ นี่ครับ ปลากด มาตอนเที่ยงครับผม ก็ เอาเป็นว่า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วกดติดตามช่องพรานปลา เจ้าพระยาด้วยครับผมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆครับผม เดี๋ยวเก็บเบ็ดกลับแล้วครับผม สวัสดีครับ นี่ครับผม ขึ้นไปซิมพักกระโดดแล้วครับ ผ่านตาลเพิ่น ไปได้ โอ้ผาดคักสิ นะครับ มีพวกกระโดนต้นกระโดนเลยหน้าไม่พร้อมครับผมนี่
คือรถไง่ายใช่ปะ มันมีถุงใส่
เป็นนะ กินฮอทดอกกระโดนบ่เลยเอาลงไปซุมเฮา มีหยังกินให้เบิด ฮะ ถุงมีแล้วถุงอยู่ อืมบางอย่างครับครับผม บรรยากาศดีครับ งานอะไรครับผม ครับครับครับกลับมา โอ้แล้วคุณตก เรามีช่วงวันอย่างไรอยู่ ผมก็จอดแต่ว่าที่ห้องระหว่างที่ห้องบ้าน ป่าก็จะอยู่ลิงลิงลิง โอ้มีคนสูงไหมครับ ตอนนี้ห้าโมงแล้ววันนี้ครับน้ำใจครับไปครับ มาใหม่ ครับจับปืน เรือเป็นก็